กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามเหตุการณ์ที่กำลังก้าวไปในในวิกฤตของว้าแดงนะ <laughs> ผมนี่สมัยมาแรกๆเลยนะที่ที่เรื่องว้าแดงมันเป็นยังไง คนก็เม้นบ่อยนะว่าเหตุการณ์ของว้าแดงรุกแผ่นดินไทยเนี่ยมันมันทำไมน่าสงสัยอย่างนี้ว่ามันเกิดมาเพื่อจะเขาเรียกว่าอะไรข่าวทำให้ข่าวนี้กลบกับข่าวหนึ่งหรือเปล่าข่าวนั้นก็คือข่าวของเกาะกูดนั่นเองนะเอ่อแรกๆนี่ผมก็ไม่ไม่ใส่ใจเท่าไหร่นะคือคิดตรงไปตรงมานะว่าไม่หรอกเพราะว่าเอ่อว้าแดงรุกเราจริงๆเราถึงเราถึงได้มีการยื่นข้อเสนอให้เขาออกแล้วให้เวลาเขาในการก็เขาขอเวลาในการถามผู้บังคับบัญชาเขาที่ปางซาง อันนี้เราคิดผมนี่คิดไปตรงๆนะว่าไม่น่าจะมีเหลี่ยมอะไรหรอก มาวันนี้นี่ความคิดย้อนกลับไปอีกแล้วว่าเป็นไปได้ว่าข่าวนี้จะมากลบข่าวเกาะกูดทำไมพูดอย่างนั้น สมัยก่อนที่บอกว่าไม่น่าจะใช่ คือ คือวิธีการอ่ะสมัยก่อนนี่ผมคิดว่าตัวว้าแดงอาจจะต้องยินยอมมาว่ายื่นคำขาดให้ผมหน่อย ผมจะไปปรึกษาเอ่อผมบอกให้ผมไปขอตอบจากปางซางมาให้ เพราะมันจะได้เป็นข่าว ทีนี้เรามาคิดอีกมุมหนึ่งจำเป็นไหมที่สองคนจะร่วมมือกัน คือว้าแดงกับคนที่ออกคำสั่งพูดง่ายๆก็คือหน่วยงานทหารบอกว่าให้ให้เขาให้เขาย้ายออกอืมแล้วเขาขอเวลาหนึ่งเดือน นี่คือการกล่าวของฝ่ายเรา มันเป็นความเป็นจริงไหม เอกสารเคยเห็นไหม ไม่เคยเห็น ถามว่าเขาพูดขึ้นมาเองได้ไหม ก็ได้ครับ ครับ แล้วว้าแดงนี่จำเป็นต้องรับรู้ไหม ต้องรู้เรื่องไหม คือต้องไปคุยที่ปางซางจริงไหม ถ้าความจริงคือไม่ได้ยินอะไรเลย ไม่มีหายอะไรเลย ฉันก็ไม่ได้เคยไปคุยกับปางซางเลย หรืออย่างนั้น ก็แสดงว่าอยากให้เรื่องมันเกิด ทีนี้เข้ามาสู่ประเด็นซึ่งคนไทยชอบนะชอบที่จะมีนิสัยพฤติการแบบนี้ อ่า ก็จะมีหลายคนเม้นนะว่า โอ้ยเรื่องมันเกิดมาตั้งยี่สิบสามสิบปี เอ่อทำไมถึงต้องมายื่นข้อคำขาดแบบนี้ แทนที่จะไปแทนที่จะไป ให้เครดิตรัฐบาลชุดนี้นะว่าโอ้โหเรื่องเกิดมา สามสี่สิบ ปี ยี่สิบสามสิบ ปีที่เขาอยู่ที่นี่เพิ่งยื่นในสมัยนี้โอ้สมัยนี้สุดยอดน่าจะว่าอย่างนั้นถ้าว่าอย่างนั้นแล้วไปว่าแล้วกลับไปว่าสมัยลุงตู่ที่ผ่านมาทหารแท้ๆยังปล่อยให้เขาอยู่ตรงนี้ได้นี่คือเรามองภาพเดียวนะ เรามองภาพมุมเดียวเหมือนกับมุมที่ผมว่านั่นแหละ ว่ามีคำขาด มีคำขาดได้ร่วมมือกันไหม ไอ้มีคำขาดมีคำขาดแน่นอนก็เป็นไปได้ร่วมมือกันไหมไม่ได้ร่วมก็ได้เพราะว่าเรายื่นคำขาดไปเราเห็นว่าเขาลุกก็ยื่นคำขาดไปส่วนมันจะมีข่าวใหญ่โตเหมือนทุกวันนี้มากลบข่าวก่อกูดจนเงียบสนิทไปเลยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของข่าวใช่ไหมอืมแต่ถ้ามันเป็นการวางแผนก็สุดยอดมาก แต่จะตอบคำถามว่าทำไมผ่าน นายกลุงตู่มาไม่มีการทำผมจะพูดให้ฟังแบบนี้นะ คดีอาญาเกิดในประเทศไทย หลายเรื่องที่ไม่มีคนกล่าวโทษ มันก็ไม่ได้ขึ้นสู่ศาลนะครับมันไม่ได้ขึ้นสู่การสอบสวนขึ้นสู่ศาล นี่เหมือนกัน ถ้าไม่มีใครพูดเลยว่าเขาลุก มันจะขึ้นสู่ มันจะขึ้นสู่หัวหน้ารัฐบาลได้ไหม ไม่มีใครรายงานว่าเขาลุก มันก็ขึ้นไม่ได้ส่วนว่าเรารู้นี่เรารู้ว่าเออเขาอยู่มา ยี่สิบสามสิบ ปีก่อน ถามหน่อย คนที่ฟังแบบนี้มาฟังเขาเล่ามาใช่ไหม แล้วเห็นเองไหมว่า ของขุนสาอยู่ตรงไหน มันก็ไม่ผมดูช่อง สิบ จี มาเขาก็ย้อนกลับให้ดูคลิป แผนที่นะแผนที่กลับไปปีหนึ่งเจ็ดบางฐานยังไม่มีเลยมันเพิ่งมี สองสาม ปีนี้ แต่คำตอบที่ให้คือรัฐบาลสมัยที่ผ่านมาทำไมเขาไม่ได้จัดการ ก็เพราะมันไม่ปรากฏเหตุว่าเขารุก มันไม่ปรากฏเหตุว่าเขารุก ส่วนเรารู้ว่าเขารุกมา ยี่สิบสาม ปีปีก็เราเพิ่งพูดกันไงผมเองก็เพิ่งรู้ว่าเขารุกมาอย่างนั้น เมื่อไม่ปรากฏเหตุรัฐบาลก่อนเขาจะได้ทำไหมเขาก็ไม่ได้ทำ ส่วนรัฐบาลนี้อ่าส่วนรัฐบาลนี้เอาความจริงไม่อยากพูดเรื่องการเมืองนะแต่ผมพูดเรื่องนี้เฉยๆ ส่วนณตอนนี้ดีกว่าณตอนนี้ หน่วยงานที่รับผิดชอบสูงขึ้นมา ระดับรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีทั้งหลายนี่บอกว่า เหตุการณ์ปกติที่ชายแดนคำว่าปกติหมายว่าไม่มีการรุกใช่ไหม ใช่ไหมหรือเหตุการณ์ปกติไม่มีการรบกัน การรบกันมันเป็นวรรคที่สองนะวรรคแรกต้องมีคนทำผิดกฎหมายก่อนถึงได้ปฏิบัติการตามกฎหมาย เมื่อไม่เมื่อเขารุกคุณยังบอกว่าไม่มีการรุก วันนี้ได้ฟัง ดร.ดุลดุลยภาคเลยว่านะคุยกับคุณสุทธิชัยหยุ่น เห็นว่าอาจารย์นี่ ลุยกันขึ้นไปเลยขี่มอเตอร์ไซค์วิบากขึ้นไปดูสถานที่เกิดเหตุคือไปส่องดูที่ดอยดอยลิกิใช่ไหม <laughs> ไปส่องดูปกติเราดูในแผนที่ใน Google เราก็เห็นอยู่แล้วแหละว่าดอยหนองหลวงนี่ ที่ที่ตั้งของหนองหลวงนี่มันเข้ามาในเขตอุทยานแห่งชาติของเราตั้งสอง สองกิโลประมาณสองกิโลโดยประมาณนี่มันรุกอยู่แล้วเพราะว่าเส้นเขตแดนมันอยู่ที่สันปันน้ำ สิ่งหนึ่งซึ่งเราควรจะให้ความยุติธรรมแก่หลายฝ่ายก็คือเมื่อไม่ปรากฏเหตุเขาก็จะมีคำสั่งไม่ได้เดี๋ยวนี้รัฐบาลมีคำสั่งไหม ถ้าจะโทษ โทษมาที่ภาคสามก่อนดีไหม เดี๋ยวนี้สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ไปดูมาก็คือทหารว้านี่ลาดตระเวนลงมาถึงแม่น้ำลา ข้างล่าง สี่ห้า กิโลเมตรจากสันดอยลงมา มีการรายงานมาไหม หรือว่าทหารที่ถ่ายรูปออกแบบเท่ๆไปกินข้าวไปกิน น้ำไปกินคุยอะไรกันที่ ที่อยู่ใน เฟซบุ๊ก ของใครบางคนน่ะ ที่เอาออกมาเป็นข่าวว่านี่คือการเจรจากัน ถ้ารู้ขนาดอาจารย์เป็นคนทางนอกเข้าไปยังชาวบ้านยังพูดให้ฟังเลยว่าตอนนี้ข้ามแม่น้ำลาไปไม่ได้ละขึ้นไปไม่ได้ละ เพราะว่าทหาร ว้าแดงมันลาดตระเวนมาถึงตรงนี้ แล้วคนที่นั่งกินนั่นกินนี่กันกับเขานะไม่รู้เหรอ ถ้ารู้แล้วได้รายงานมาที่ภาคสามไหม ได้รายงานมาไหมถ้ารายงานมาแล้วมันจบที่ภาคสามเหรอทำไมมันไม่ถึงรัฐบาลรัฐบาลพอจะได้สั่งว่าให้ตรึงกำลังแล้วเคลียร์พื้นที่ขึ้นไป เห็นไหม เมื่อไม่ปรากฏข้างบนจะไม่รู้แต่เราเวลาพูดเราก็ชอบโทษแต่ข้างบนแล้วก็จะเหมือนเสื้อแดงเหลืองเสื้อแดงเสื้อเหลืองทำอย่างนี้ทำไมไม่ผิดทำไมกูทำผิดเสื้อแดงทำอย่างนี้ทำไมไม่ผิดทำไมกูทำผิดเนี่ยจะเป็นแบบนี้นี่เหมือนกันเรื่องมันเกิดเราควรพิจารณาที่เรื่องมันเกิดสิครับมันปรากฏตอนนี้ว่าเขารุก แทนที่จะบอกว่าเหตุการณ์ปกติคำว่าปกติคือไม่มีการรุกครับ ภาษากฎหมายบอกเลยเหตุการณ์ปกติคือไม่มีการทำผิดกฎหมาย ไม่ใช่ว่าเหตุการณ์ปกติเพราะเราไม่ได้รบจะให้เขายิงเราก่อนเหรอ เขาเป็นฝ่ายบุกรุกเขาเป็นฝ่ายได้เปรียบเขาอยู่ในพื้นที่ของเราแล้ว คนที่จะทำให้มันไม่สงบก็คือเรา เราได้ทำอะไรกดดันเขาไหม ถ้าไม่ได้กดดันที่มันสงบได้เพราะเราไม่ทำมันไม่ใช่ว่าเกิดความสงบเพราะมันไม่มีเรื่อง เรามีเรื่องแต่เราไม่ทำเราคงอธิบายได้แล้วนะว่าทำไมรัฐบาลผ่านๆมา ที่กล่าวว่าหลายปีมันก็เจอรัฐบาลหลายรัฐบาลอยู่หรอกทำไมเขาไม่ทำผมบอกเลยว่าเหตุไม่ปรากฏมันก็จะไม่รู้ถึงหูผู้ใหญ่ เนี่ยณปัจจุบันนี่เขาลาดตระเวนลงมาข้างล่าง ผู้น้อยแถวนั้นรู้มันถึงหูผู้ใหญ่ไหม ถึงถึงรัฐบาลไหม ไม่เห็นรัฐบาลพูดถึงเห็นแต่อาจารย์ดุลยภาคพูดถึงเห็นไหมมันไม่มาถึงครับ แล้วก็ตลกนั่งคุยกันเป็นทหารแถวแถวนั้น คือทหารชายแดนแถวนั้นคุยกันกับฝ่ายตรงข้าม ไปคุยกันเรื่องยาเสพติด จะให้เขา คือพูดว่าอย่าส่งยาเสพติด จะบ้าเหรอเอาแบบจีนไหม จีนนี่เขารัฐบาลเขาสั่งเขาเข้มแข็งเขามีปัญหาเขาจัดการมันถึงเข้าจีนไม่ได้ไอ้นี่ให้ปลายแถวพูดเหรอเหมือนกับเราคนมาพูดกับเราที่บ้านเราเอ้ยลูกมึงขโมยของใครเขาจะไปยอมรับครับ เหมือนกันว้าแดงเขาก็ไม่ยอมรับเพราะคนพูดนี่คืออะไรอ่ะเป็นคนที่มีอำนาจขนาดไหน คุณทำได้คือคุณดักจับให้ได้สุดท้ายมันขาดทุนมันก็เข้ามาไม่ได้ ระดับนี้ไปบอกสั่งเขาเหรอต่อให้รัฐบาลของเราสั่งก็ยังไม่ได้เลยมันเหมือนจีนถ้าสั่งไม่ได้กูเข้าไปทำลายโรงงานมึง อย่างนั้นมันถึงได้ครับเราไม่มีอำนาจขนาดนั้นไม่ต้องมาพูดเอาดูดีไม่มีทางดูดีครับไม่ต้องไปบอกเขาหรอกว่าเลิกเถอะอย่าผิดผิดยาเสพติดเลย เอ่อถ้าเป็นบ้านนอกถ้าเป็นชาวบ้านเหมือนกันเมื่อเอาเงินมาให้กูใช้เหรอ เขาต้องว่าคุณมีหน้าที่อะไรคุณมีหน้าที่ป้องกันไม่ให้ยาเสพติดฉันเข้าไป เนี่ยขนาดหน้าที่คุณผลักดันคนออกนอกประเทศคุณ ที่เขาลุกล้ำมาคุณยังไม่ทำเลยไอ้นั่นเขาผลิตยาที่บ้านเขาคุณจะไปยุ่งอะไรกับเขา มันยุ่งได้ไหมมันยุ่งไม่ได้ครับฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉัน ส่วนฉันข้ามมาบ้านคุณคุณก็จับสิ หรือหรือว่าเขาขอร้องว่าอ่าให้ยาผ่านบ้านคุณเนี่ยนะ เอาเอาตังไปอย่างนี้เหรอ เออเนี่ย เรื่องนี้นี่ดูดีๆที่บอกว่าเอ้ยครั้งแรกมันมันมีการกลบข่าวตอนนั้นไหมตอนนี้เริ่มเชื่อนิดหนึ่งเพราะอะไร การที่จะแสดงตัวละครระหว่างผู้กระทำคือผู้แจ้งว่าให้ออกภายในหนึ่งเดือนนะเออหรือให้ออกหน่อยนะแล้วเขาก็บอกว่าไป ไปไปปรึกษาลูกพี่ก่อนหรือไม่มีการทำอย่างนั้นเลยเออเพราะไม่มีปรากฏหนังสือราชการแต่พูดให้เป็นข่าวเฉยๆพอช่องข่าวออกอันนั้นแหละเป็นเลย ก็เป็นเลยเขาก็ไม่รู้เรื่องเขาบอกกูตอนไหนอ่ะ เออก็ได้ ก็เป็นไปได้ แต่ที่นี้เนี่ยคือมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วตอนนี้มันหยุดไม่ได้แล้ว ตอนนี้ จะเออปัดตูดใส่อย่างเดียวโอ้ยเหตุการณ์แถวนั้นสงบ สงบอะไรเขาลุกแล้วนี่มันสงบไม่ได้แล้วครับเขาทำผิดกฎหมายแล้วคุณต้องทำคุณต้องทำอะไรสักอย่างถ้าคุณเป็นตำรวจคุณต้องจับครับ ถ้าคุณเป็นทหารคุณต้องผลักออกไปครับ ใช่ไหม มันไม่สงบหรอกครับไอ้ที่บอกว่ายังอยู่ปกติตัวเองก็ ไปซ้อมไปซ้อมการอพยพคน ซ้อมก็ซ้อมได้ครับ เออแต่ถ้าคุณจะไม่ผลักดันคุณจะซ้อมมันเหนื่อยไหม จะบอกว่าให้เขายิงคุณก่อนเขาจะยิงคุณเพราะอะไรเขามาอยู่ ขี่คอคุณแล้ว เขามาอยู่ในพื้นที่คุณแล้ว คุณไม่กระโตกกระตากคุณไม่มีเรื่องฉันจะมีเรื่องคุณได้ได้ไหม ไม่ได้ครับ ว่าไม่ได้โง่ขนาดนั้นมาอยู่ในที่เขาแล้วก็ยังจะยิงปืนใหญ่มาใส่เขาก่อนไม่มีหรอกครับคนเริ่มแรกต้องไม่ฝ่ายนี้อยู่แล้ว เมื่อคุณไม่ทำไม่ทำ เราต้องเจรจาระหว่างรัฐนะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน พูดแต่คำนี้ครับ ผมเห็นแต่นักวิชาการต่างๆหรือหน่วยงานต่างๆมันต้องบูรณาการอย่างนั้นฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับ พวกผมฟังไม่รู้เรื่องบูรณาการคืออะไรนี่ละเอียดอ่อนละเอียดอ่อนยังไงอ่ะ เออ ละเอียดอ่อนยังไง เออถ้าสู้กันมีการอย่างนั้นอย่างนี้คนชาวบ้านเดือดร้อน ก็พูดได้พูดสุดท้ายคุณให้ที่เขาเลยใช่ไหม เออ คุณเรียกคุณบอกได้ไหมคุณจะเอาเขาออกไปได้ยังไง ไม่ได้ ไม่ได้แต่พูดพูดให้มันเป็นอย่างนี้สุดท้ายคืออะไรสงบครับสงบไม่มีอะไร สงบลูกพี่ รัฐมนตรีว่าก็บอกว่าสงบรัฐมีรัฐมนตรีช่วยก็สงบอีกเหรอ เออมันละเอียดอ่อนมันอย่างนั้นมันอย่างนี้ ให้เขาไปเถอะชาวบ้านธรรมดาเม้นมานี่ผมดูออกให้เขาไปเลยครับ ถ้าถ้าถ้าสิ่งที่ผิดกฎหมายคุณยัง อ้างนั่นอ้างนี่ เดี๋ยวก็ยุบสภาครับรัฐบาลชุดนี้ก็จะไป เออ รัฐบาลชุดใหม่มาสานต่อ ไม่มีคิดว่าจะทำให้เสร็จในตอนนี้เหรอ ตอนนี้เหตุเกิดแล้วถ้าเป็นคดีอาญาทั่วไปก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายมีผู้กล่าวโทษก็ต้องเข้าไปเคลียร์พื้นที่ ตั้งสำนวนขึ้นมา นี่ปรากฏแล้วเนี่ยชาวบ้านตาดำๆด็อกเตอร์นี้เขาเป็นเกี่ยวกับนี่ไหมก็ไม่ได้ เขาพยายามดูไปดูเขาไม่ใช่ทหารเขาไปดูว่านี่การทำผิดกฎหมายเลยการแนะนำบางคนก็บอกว่าเอ้ยพวก นักวิชาการต่างๆมีแต่พูดพูดพูดถ้าไม่เขาพูดแล้วจะให้ใครมาพูด จริงไหมเหมือนกับช่อง YouTube ต่างๆถ้าเขาไม่พูดแล้วจะให้ใครมาพูด คนก็รู้ไม่เท่ากันความคิดคนก็ไม่ได้เหมือนกัน บางทีพูดอย่างมีประโยชน์เขาก็ไม่ได้ดูครับไปดู fake news ต่างๆเออไทยใหญ่ จัดแล้วเจ้ายอดศึกจัดว้าแดงแล้ว โอ้โหเหตุผลคนละโลกเลย เออ ช่อง YouTube ของเราขึ้นเต็มเรียงเป็นหน้ากระดานเลยคนก็ดู สี่หมื่น ห้าหมื่น พอพูดเรื่องเรื่องที่มันเป็นประโยชน์เรื่องที่มันเป็นความจริงไม่มีคนดูหรอกครับเอออย่างนี้แหละช่างมันเถอะเราไม่ว่านะเราไม่ว่ากันอย่าอย่าโกรธผมนะคนดูเออตอนนี้นี่ผมอยากชี้ให้ดูว่า เดี๋ยวนี้เรื่องมันเกิดแล้ว ทำไมต้องปฏิเสธว่ามันสงบ มันไม่มีเหตุผลครับที่ต้องพูดแบบนี้เขาทำผิดกฎหมายแล้วมันสงบไม่ได้ที่คำว่าสงบคือไม่มีการชกต่อยไม่มีการต่อยตีกันใช่ไหมก็คุณไม่เริ่มต่อยตีก่อน คุณเป็นฝ่ายถูกเขาเหยียบหัวอยู่เออคุณไม่เริ่มปัดมือเขาออกมันจะได้เรื่องได้ยังไงคุณก็ว่าโอ้โห กลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ โอ้โห เสียที่เลยนะผมบอกเลยนะเออ แล้วจะปฏิเสธว่าเหมือนรัฐบาลก่อนๆเพราะรัฐบาลก่อนเขาไม่รู้ครับแต่ณปัจจุบันนี้รัฐบาลนี้รู้แล้ว เออ แม่ทัพภาคก็รู้แล้วใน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 ขณะดำรงตำแหน่งนี้ เออท่านบอกว่าโอ๊ยผมทำอะไรไม่ได้หรอกรัฐบาลไม่สั่ง ก็ทำวิธีการให้เขาสั่งสิครับ ไม่มีเหรอที่ผู้ใต้บังคับบัญชาจะปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายต้องรอเขาอย่างเดียวเหรอ มันไม่ใช่นะครับเราก็มีเขาไม่เขาไม่กระตุ้นเราเราก็ทำขึ้นได้ครับทำขึ้นได้ไงล้มรัฐบาลไปเลย พอประท้วงประชาชนก็ เขาเข้าข้างเราอยู่แล้ว เข้าข้างเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว เออให้บอกว่าโอ๊ยรอเขาสั่งก่อนรอเขาสั่งก่อนคนจะสั่งถูกเลือกตั้งเข้ามาสี่ปีเลือกมาใหม่คนเข้ามาบอกว่าสงบไม่มีอะไร อย่าอย่าทำเออ อย่างนี้จบไหม มันจะจบนะไม่รู้ใครจบ <laughs> โอเควันนี้ผมนี่โอ้ประสาทกินไปเรื่อยๆนะพวกเราก็เม้นมาเหมือนเดิม ใครด่าใครยังไงก็รับผิดชอบตัวเองนะครับผมไม่ได้ยุแยงตะแคงรั่วให้ใครด่าใครนะครับเออถูกฟ้องถูกร้องมันก็ธรรมดาผมเองก็รับผิดชอบจากตัวผมพวกเราก็ด่าอะไรก็ มีมีเหมือนกันผมลบคลิปให้ก็มีคือด่าไม่มีเหตุผลมากไปเราคุณพูดเหตุผลกันนะครับ ที่ที่การเม้นเนี่ยเราถึงจะ มันมันถึงจะมีการแก้ไขถ้าเราเงียบถ้าเราเงียบ ไม่มีทางหรอกครับถ้าไม่มีใครพูดเลยมันจะเงียบไปเฉยครับเพราะว่าอะไรเรื่องก่อกูดมันเงียบแล้ว เรื่องนี้ก็ควรจะเงียบไปสักทีเออ เดี๋ยว <laughs> บางคนบอกว่าเดี๋ยวลูกพี่ไปส่งยาให้โอเค ผมมีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ